สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ ห้า ข่าวให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ ด้วยการเคลียร์ประเด็นที่อาจจะทำให้เพื่อนๆ รู้สึกเป็นกังวลใจจากผลการแข่งขันกับเรือดำน้ำสีเหลืองเบียาร์เรอัลเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนเลย แม้ว่าทีมของเราจะเปิดสนามแอนฟิลด์คว้าชัยชนะมาได้อย่างงดงามถึง สอง ประตูต่อศูนย์ เรียกได้ว่ากุมความได้เปรียบก่อนกลับไปลงเล่นเกมนัดที่สองของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบตัดเชือกที่บ้านของบียาร์เรอัลในสัปดาห์หน้า อย่างไรก็ตามมันก็มีประเด็นหนึ่งที่ทำให้เพื่อนๆอาจจะสังเกตเห็นได้ว่ามันมีนักเตะในทีมชุดใหญ่ของเราสองคนที่ไม่มีรายชื่อทั้ง สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงและตัวสำรองสำหรับเกมเมื่อคืนที่ผ่านมา นั่นก็คือในรายของทางเคอร์ติส โจน มิดฟิลด์เด็กปั้นของสโมสร และคอสตาซิมิคาร์ดแบ็กซ้ายทีมชาติกรีซของเรานั่นเอง จนทำให้หลายคนเป็นห่วงว่าพวกเขาจะมีอาการบาดเจ็บรบกวนหรือไม่อย่างไรกัน ทว่าล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของสโมสรก็ได้ยืนยันออกมาชัดเจนเลยว่าทั้งในรายของโจนส์และซิมิคาร์ดนั้นไม่ได้มีปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บใดๆทั้งนั้น แต่การที่พวกเขาไร้ชื่อในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นเพราะว่าพวกเขามีอาการป่วยและมีการย้ำออกมาอีกด้วยว่ามันไม่ใช่การติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ทำให้พวกเขาทั้งคู่ต้องพลาดการลงสนามในเกมนัดนี้ ขณะเดียวกันทางฮาวิเอนเลียตมิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลของทีมเราก็ได้กลับมามีชื่อเป็นตัวสำรองแต่ไม่ได้ถูกส่งลงสนามแม้ว่าเขาจะเพิ่งลงเล่นให้กับทีมชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีในเกมกับทางเลสเตอร์ซิตี้เมื่อต้นสัปดาห์ เช่นเดียวกันกับในรายของทางลีสวิลเลียมปะกหลังดาวโรดของเราก็มีรายชื่อเป็นตัวสำรองเหมือนกันหลังจากในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั้นอนุญาตให้ใส่รายชื่อตัวสำรองได้ทั้งสิ้น สิบสอง คน เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่สองของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูฟอร์มการเล่นของทางซาดิโอ มาเน่แนวรุกทีมชาติเซเนกัลที่กำลังทำผลงานได้อย่างขึ้นหม้อสุดๆเหลือเกินในชั่วโมงนี้ จากการแข่งขันเมื่อฤดูกาลที่แล้วเจ้าตัวอาจจะฟอร์ม drop ลงไปเล็กน้อยแต่ในการแข่งขันซีซั่นใหม่นี้เขาก็เรียกฟอร์มเก่งของตัวเองกลับมาได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังถูกเปลี่ยนตำแหน่งมาเล่นในบทบาทใหม่ การย้ายเข้ามาของทางหลุยส์ดีอาร์สปีกทีมชาติโคลอมเบียในช่วงเปิดตลาดหน้าหนาวเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานั้นก็ทำให้ทางเยอร์เก้นคล็อปมีการขยับเอามาเน่จากตำแหน่งปีกซ้ายให้เข้ามายืนเป็นศูนย์หน้าตรงกลางมากขึ้น และนั่นก็เป็นเหมือนการปลดล็อกความสามารถของเจ้าตัวออกมาได้อย่างเต็มที่จนในตอนนี้เขาได้กลายมาเป็นตัวเลือกก่อนหน้าทางเดียโกโชตาสำหรับบทบาทการทำหน้าที่ในส่วนนี้ไปแล้ว ในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมานั้นมาเน่ก็เป็นคนยิงประตูลูกที่สองให้กับทีมของเราหลังรับบอลแทงทะลุช่องแบบสุดเหนือชั้นของโมฮัมเหม็ดซาลาห์จนหลุดเข้าไปส่งบอลซุกก้นตาข่ายได้อย่างเด็ดขาด นั่นทำให้ในตอนนี้ดาวเตะวัย สามสิบ ปีกดไปแล้วถึง หก ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์จากการลงสนาม หก นัดหลังสุดในการแข่งขันทุกรายการให้กับทีมดังจากเมอร์ซี่ไซด์กันเลยทีเดียว ไม่เพียงเท่านั้นประตูที่เขาทำได้ในเกมกับบียาร์เรอัลเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ยังทำให้มาเน่ทำสถิติขึ้นมาทาบทางดิดิเย่ ดร็อกบากับการเป็นนักเตะแอฟริกันที่ทำประตูในรอบน็อกเอาท์ของแชมเปี้ยนลีกได้สูงที่สุดตลอดกาลอีกด้วย เมื่อทั้งคู่ต่างก็ยิงได้ที่ สิบสี่ ประตูเท่ากันแต่สิ่งที่แตกต่างกันระหว่างพวกเขาทั้งสองคนก็คือดร็อกบาต้องใช้เวลาในการลงสนามถึง สี่สิบหก นัดจึงจะสามารถทำสถิติดังกล่าวได้ขณะที่มาเน่ของเราใช้เวลาเพียงราวครึ่งหนึ่งที่ ยี่สิบห้า เกมเท่านั้น ไหนๆก็เปิดประเด็นเรื่องราวของทางซาดิโอมาเน่กันไปแล้วข่าวที่สามของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูมุมมองของทางเยอร์เก้นคล็อปถึงลูกทีมรายนี้กันบ้าง เมื่อหลังเกมนักข่าวได้เข้าไปสอบถามกับนายใหญ่ชาวเยอรมันถึงเหตุผลที่มีการเปลี่ยนตำแหน่งให้มาเน่มายืนเป็นศูนย์หน้าตัวกลางในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาจนเจ้าตัวสามารถระเบิดฟอร์มเทพออกมาได้ ซึ่งทางคล็อปก็ได้ยืนยันว่าเขาไม่ได้ fix กับตำแหน่งของนักเตะขนาดนั้นเพราะอย่างไรเสียมาเน่ก็ถือเป็นผู้เล่นระดับโลกไม่ว่าเขาจะลงเล่นในตำแหน่งใดให้กับทีมก็ตาม หากถามว่าทำไมผมถึงเลือกเขาน่ะหรอมันก็เห็นได้ชัดอยู่แล้วนะว่าเขากำลังทำผลงานได้ดีหากคุณมองไม่เห็นคุณก็คงจะมีปัญหาแล้วล่ะ คล็อปกล่าว คุณชอบเขาลงเล่นในตำแหน่งนี้ไหมล่ะผมเองก็ชอบเหมือนกันนะ อันที่จริงแล้วเขาลงเล่นทางฝั่งซ้ายหรือตรงกลางก็ได้ทั้งนั้นในทั้งสองตำแหน่งเขาต่างก็ทำผลงานได้ในระดับโลกเลยนะตอนสมัยที่เขาย้ายมาอยู่กับเราใหม่ๆเขาก็เคยลงเล่นทางกราบขวาให้กับเราด้วย บางคนน่าจะยังพอจำกันได้ถึงประตูแรกที่เขาทำในสีเสื้อของเราซึ่งเป็นเกมกับทางอาร์เซนอลได้ในจังหวะที่เขาเลี้ยงตัดเข้าในและยิงเสียบสามเหลี่ยมฝั่งซ้ายเข้าไปอย่างงดงามที่สุดนั่นเป็นประตูที่สุดยอดมาก ในตอนนี้นี่ก็เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับเขาผมก็ชอบให้ทางดิโอโกโชตาลงเล่นตรงกลางนะโรเบโตเฟอร์เมโนก็ด้วยเหมือนกันถ้าเป็นอย่างนั้นซาดิโอก็จะได้กลับไปยืนทางฝั่งซ้ายมันไม่ได้มีการ fix แบบตายตัวอะไรหรอก เราสามารถใช้งานเขาได้อย่างหลากหลายและบางครั้งคุณก็อาจจะถอยเขาลงมายืนต่ำสักหน่อยลงก็ยังได้แต่เมื่อคืนนี้เราอยากจะให้เขาขึ้นไปยืนอยู่ระหว่างคู่ปักกหลังตัวกลางเพื่อคอยดึงพวกเขาออกไปและเปิดโอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมได้วิ่งตัดหลังขึ้นไป มันไม่ใช่ความลับอะไรเลยนะเพราะคุณย้อนกลับไปดูการแข่งขันในเกมนัดนี้คุณก็จะเห็นได้อยู่ดีเขามีความสามารถที่จะทำเช่นนั้นได้นั่นคือเหตุผลที่ทำให้เราเอาเขามายืนเป็นศูนย์หน้าตรงกลาง มาพูดถึงฟอร์มการเล่นของทีมในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมากันไปแล้วอีกหนึ่งนักเตะที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือทางติอาโก อัคคันทารามิดฟิลด์เท้าช่างทองของเรานั่นเอง ในเกมเมื่อคืนนี้นั้นแม้ว่าเขาจะไม่มีชื่อขึ้น scoreboard และก็ไม่ได้เป็นคนที่ทำแอสซิสต์ให้กับเพื่อนร่วมทีมแต่อย่างใดทว่าผลงานการคุมเกมที่กลางสนามของเขาก็เป็นที่ประจักษ์ต่อสาธารณะอย่างชัดแจ้ง เมื่อเจ้าตัวมีสถิติการผ่านบอลทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสาม ครั้งโดยเข้าเป้าถึง เก้าสิบเก้า หนหรือคิดเป็นการผ่านบอลสำเร็จสูงถึง เก้าสิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวมากที่สุดเหนือกว่านักเตะคนอื่นใดในสนาม นอกจากนี้มันยังไม่ใช่การผ่านบอลหรือการเคาะบอลแบบไร้จุดหมายเมื่อเกือบหนึ่งในสามของจำนวนดังกล่าวหรือ สามสิบสี่ ครั้งเป็นการผ่านบอลในพื้นที่สุดท้ายของทางบียาเรอัลอีกด้วย ขณะเดียวกันไม่เพียงแต่การต่อบอลสั้นที่โดดเด่นเสียเหลือเกินเท่านั้นการวางบอลยาวของติอาโก้ก็ได้ผลลัพธ์ที่สุดยอดไม่แพ้กันเมื่อเขาวางบอลยาวทั้งเกมที่ เก้า ครั้งและเข้าเป้าทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม อย่างไรก็ตามนอกจากการทำเกมและการคุมจังหวะที่กลางสนามแล้วแม้แต่การถอยลงมาช่วยเกมรับติอาโก้ก็ยังมีบทบาทสำคัญในการตัดเกมรุกของคู่แข่งไม่ให้บุกขึ้นหน้ามาได้อย่างง่ายๆอีกด้วย เมื่อเขาทำสถิติตัดบอลได้ถึง ห้า ครั้งในเกมเมื่อคืนนี้ซึ่งก็ถือเป็นสถิติที่สูงที่สุดในสนามอีกด้วยเรียกได้ว่าเจ้าตัวโดดเด่นทั้งการทำเกมรุกและเกมรับให้กับลิเวอร์พูลของเราอย่างแท้จริง จากผลงานที่สุดยอดดังกล่าวข้างต้นของติอาโก้นั้นจึงทำให้เขาคว้ารางวัล Man of the Match หรือผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำการแข่งขันในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาไปครองได้สำเร็จ เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ห้าซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูบทสัมภาษณ์ของกุนซือฝั่งตรงกันข้ามอย่างทางอูไน เอเมรี่นายใหญ่จอมแท็กติกของทางบียาร์เรอัลกันบ้าง เมื่อเขาได้คุยเอาไว้ก่อนเกมถึงความมั่นใจของตนเองว่าจะสามารถบุกมาคว้าชัยชนะเหนือลิเวอร์พูลของเราได้ถึงถิ่นแอนฟิลด์แต่ท้ายที่สุดกลับต้องเป็นฝ่ายปราชัยกลับออกไปสองประตูต่อศูนย์ แต่แม้กระนั้นหลังเกมเจ้าตัวก็ยังไม่วายออกมาเตือนทางหงแดงอีกครั้งหนึ่งว่าระวังจะน้ำตาตกในในเกมนัดที่สองตอนสัปดาห์หน้าที่ต้องบุกไปเยือนพวกเขา เราไม่สามารถพูดอะไรถึงชัยชนะของพวกเขาได้นะเพราะพวกเขาสมควรจะได้รับมันแล้วเอมิลี่กล่าว ในครึ่งเวลาแรกเราทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเลยนะ แต่สิ่งที่ผมคิดว่าเราทำไม่สำเร็จก็คือในส่วนของการทำเกมรุกจากเกมโต้กลับหรือการเปลี่ยนจากเกมรับเป็นเกมรุกซึ่งนั่นคือสิ่งที่เราต้องนำมาปรับปรุงแก้ไขกันต่อไป ทางฝั่งของลิเวอร์พูลเองมีโอกาสยิงสองหรือสามครั้งนะในครึ่งเวลาแรกแต่เราก็ถอยลงไปป้องกันในกรอบเขตโทษและหน้าปากประตูได้ดีกว่าในช่วงครึ่งเวลาหลังอย่างชัดเจน แม้ว่าเมื่อเราจะกลับมาลงสนามกันในครึ่งหลังเราจะพยายามลงเล่นกันเหมือนเดิมแต่พวกเขาก็ผลักดันเกมขึ้นมามากยิ่งขึ้นและสมควรที่จะยิงประตูได้แล้วสกอร์สองประตูต่อศูนย์นั้นเป็นผลการแข่งขันที่ดีสำหรับพวกเขา แต่สำหรับเราแล้วมันอาจจะไม่ใช่ผลการแข่งขันที่ดีทว่าเราก็มีความฝันว่าสิ่งต่างๆจะแตกต่างออกไปเมื่อเรากลับไปลงเล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลของเราเกมนัดหน้าพวกเขาจะต้องเจองานยากกว่านี้ เราจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเชิงของแท็กติกและผมก็คิดว่าทางลิเวอร์พูลเองจะต้องเจ็บปวดมากกว่านี้แน่สำหรับการแข่งขันในเกมนัดที่สอง แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยแล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ